สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ในรายการ FCG Flip Cat Gaming ออนไลน์นะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Hitman แบบนี้เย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 ้วันนี้ก็ part เท่าไหร่แล้ววะ part สามแล้วไม่ได้อ่านมานาน นานมากเลยอ่าวันนี้มาเล่นภารกิจ A New Life นะครับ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 วันนี้เราก็มาฆ่าวินนี่กับขโมยเพชรในบ้านมันมานะวันนี้ก็รีบพอแนวนี้กับไปนี้ไปนะโอเคสำหรับไม่ใช่เลยครับ <coughs> คอมมันเทพอ่ะทำไมได้อ่ะ <laughs> นะครับนะครับ <coughs> พอดีว่าวันนี้แม่งไม่ได้ ไม่ได้เออไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรวะไม่ได้อัดมานานแล้วก็เลยมาอัดพอดีว่าว่างเพิ่งเรียนพิเศษจบ <coughs> พอแล้วนะครับทำไมดีวะนี่บ้านมันนะครับให้เรามาฆ่าเข้าไปเข้าได้ไหมวะใช่ไหมเยอะเข้าไม่ได้เวนเวนเบยนะครับนะครับอืมประตูเนี่ยเข้าได้ปะเออไอ้เหี้ยหมาไอ้สัตว์หมา no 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 อะไรเนี่ย oh yeah ฮ่าทำอะไรเนี่ยอ๋อเนียนๆไงพิซซ่ามาส่งครับฟิวโอเคโอเคโอเคเปิดประตูไปละกูบายบายเฮ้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 ยไอ้เหี้ยแม่งยิงกูเลย restart นะครับ restart <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รู้แล้วทำยังไงตอนแรกนะเข้ามามาตรงนี้วางไว้นี่ก่อนโอเคถ้าหยิบโดนัทมาพึ่งหยิบมาก็ไอ้นั้นครับหมุนครับทำอะไรอยู่เนี่ย put down the donuts put down ศีรษะ put down นี่ไง put down put down the donuts yes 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 โอ้ยเร็วๆสิสัตว์โอ้ยจากนั้นนะครับให้เราหยิบ Silver Bullet ติดกล้องมาคู่แล้วก็อัปเกรดแบบเก็บเสียงเรียบร้อยติดเลเซอร์ด้วยนะครับโอเคให้เราหยิบขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็แบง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 เก็บตู้เก็บเก็บตอนนี้เก็บเก็บชุดมาฟึมอืมอย่าโฟนไปโอเคเก็บปุ๊บทีนี้เราก็เข้าบ้านมันได้ได้เรียบร้อยแล้วครับนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่ไรเฟิลเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ นี่มันก็จะวิ่งไปหาศพเรานะครับ ให้เราจะเราต้องเข้าบ้านไปในนี้ไงแต่แล้วใครยังไงก็เลยย่องย่องย่อง ย่องไปภาพพอป้าก้มแล้วป้ามันก็จะไม่เห็นใช่ไหม เออพอป้าก้มแล้วป้าก็จะไม่เห็น แล้วเราก็เข้าไปในห้องนี้ได้ครับ แล้วอย่างนั้นเราก็เปิด silver เอ้ยไม่ใช่ silver rifle นะโอเค แม็ก กรอบแบบ เต็ม max เลยนะครับ หลังจากนั้นนั้นมาให้เราเปิดประตูไปนะครับ กด X เพื่อเล็งนะครับอ่ามันจะเห็นว่ามีอันนี้อยู่นะครับยิงแม่งครับโอเค แค่นี้ครับ เราก็สามารถฆ่าวินนี้ได้เรียบร้อยแล้วครับ แกร็บแกร็บโอเคเสร็จแล้วไป ประตูปิด วิ่งออกมา ปึกมึงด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 ึงหลังจากนั้นให้เราก็ไปที่ บ้านมันนะเพราะเราเข้าได้แล้วเพราะว่านี่เรามีชุดชุดนี่อยู่ไงอ่า เขาได้ภาษา อ้าวระยำมึง ระยำแล้วครับพี่น้องครับ ระยำแล้ว แป๊บหนึ่ง หาว่าเกียนมันต้องใช้จริงๆ ตึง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  ตึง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  ให้เราเดินมาที่หลังบ้านนะหลังจากนั้นมันก็จะไม่สงสัยเราแววนะครับ นะครับ <coughs> นี่อะไรเนี่ย โอ้ นี่หลังบ้านนี่อะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย อันนี้น้ำน้ำยาล้างจานนะเก็บปุ๊บอืม เปิดชืบอ่าขึ้นมาได้แป๊บแป๊บตอกแตก ประตูออกมานะครับเราจะเห็นห้องนี้เราก็เปิดประตูนี่ ใช่ไหมวะ เฮ้ยไม่ใช่ดิประตูนี้ นะครับนะครับแล้วมาประตูนี้นะครับนะครับประตูนี้นะครับนะครับ อ๋อแล้วกูจะเดินวนทำไมนะนะครับ ให้เรามาหลังบ้านนะครับหลังจากนั้นนะครับ ให้มันเดินมาทางนี้มันก็จะไม่สงสัยเราแววนะครับ แล้วเข้าประตูนี้เลยครับอ่าแล้วมันก็ยิงกูเรียบร้อยแววนะครับ ให้เราทำการเอาปืนนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ยิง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 แม่นี้นะครับ แมนบูเคยเห็นป่ะครับ หลังจากนั้นครับ เราจะเห็นว่า อะไรของมึงอะไรของมึงอะไรของมึง บล็อกไม่เสร็จที ไม่ไหวแล้วนะมึงอ่ะกูไม่ไหวแล้วมึงด้วยมึงด้วย เอ้ยกูมีจริงเจ๋งแล้ว ปิกล็อกเร็ว พลิกไปแล้วเราก็จะเห็นในโปลิโอนี้นะอีกแม่เหมือนนี้นะครับโอเคมันก็ตายเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเอาเพชรมันมาฟึบอ่าโอเคหลังจากนั้นให้เราวิ่ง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  วิ่งออกมานะครับให้เราวางระเบิด ไว้ที่โซฟาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว วางไว้ข้างๆโซฟาฟึ้ง โอเคไม่เป็นไรตรงนั้นแหละให้เราวิ่งมาทางนี้แล้วเราจะเห็นตัวตัวตลกวิ่งเข้าไปนะครับให้เราก็กด ตูมันก็ตายเลยนะครับ ให้เราวิ่งมานะครับแล้วเราก็จะมีคนสงสัยเราครับให้เราทำการหยิบอันนี้ขึ้นมานะครับแล้วเราก็ แบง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 แล้วก็ปิดไฟด้วยนะครับ ตัดไฟฟ้านะครับ เปิดไฟช่วยชาตินะครับ ดึงแม่งนี่เหี้ยเออดึงโอเค แค่นี้นะครับให้เรา เห็นว่าชุดมันเปียกไอ้ไม่ใช่เปียกมันเลอะนะครับให้เราทำการเข้าไปในรถตู้รถเดิมที่เราฆ่านะครับ แล้วก็เอาชุดเราคืนมานะครับ อ่าแค่นี้มันก็ไม่สงสัยเราแล้วนะครับ โอเคแล้วนี้เราก็กลับบ้านได้แล้วนะครับ ทุกอย่างครบครับไม่มีอะไรขาดหาย sniper ก็อยู่ในกระเป๋าวันนี้เราก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดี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 ครับ